โอเคค่ะสำหรับที่แรกที่เรามาแวะนะคะ ที่นี่ชื่อว่าชีวิตธรรมดานะ ก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมแม่น้ำกกนะคะ เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารเลยนะ ที่นี่เขาเปิดมาหลายปีแล้วก็เป็นคาเฟ่ชื่อดังของเชียงรายเลยนะคะ ใครมาก็ต้องมาแวะ เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ร้านนะคะอยู่ติดกับแม่น้ำกกแบบนี้เลยนะ แล้วก็ จะมีที่นั่งให้นั่งหลายโซนนะคะ จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ ข้างบนที่เป็น outdoor แล้วก็ indoor นะคะ หลายโซนมากเลือกนั่งได้ตามชอบเลยนะ
On a street in San Marino, beneath the moonlit sky.
เครื่องดื่มที่สั่งมาแล้วนะคะ ก็ของเราเป็นกาแฟเย็นสูตรชีวิตธรรมดานะ นี่ความพิเศษอยู่ตรงที่เขาเอากาแฟมาทำเป็นก้อนน้ำแข็งเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมนมแล้วก็น้ำเชื่อมตามชอบลงไปนะคะ ส่วนของเมฆเป็นกาแฟสกัดเย็นสูตรชีวิตธรรมดาเหมือนกัน ก็ดูน่าจะแบบสดชื่นนะ เข้มๆ แล้วก็ของพี่ตั๋วเป็นกาแฟโบราณค่ะ นี่เดี๋ยวรออาหาร
The tears from her eyes, they came without warning.
นี่อันนี้เราสั่งเป็นเมนูชื่อว่าหนุ่มสาวเชียงรายนะคะ จะเป็นข้าวผัดแหนมแล้วเขาก็จะให้แคบหมูน้ำพริกหนุ่มมาพร้อมกับหมูฝอยด้วยนะโหจานใหญ่มาก น่ากินสุดๆ จานถัดมานะคะเป็น egg Benedict นะ กับ smoked salmon นะคะ มา portion ใหญ่มากจริงดูความเยิ้มของตรงนี้ น่ากินมาก แล้วก็อีกจานหนึ่งนะคะ เป็นสลัดเส้นหมี่หมูย่างสไตล์เวียดนามประมาณนี้ น่ากินอีกแล้ว ไปกินกันค่ะ
Held her in my arms.
สั่งไป 3 จานนะคะ เต็มโต๊ะเลยอาหารที่นี่เขาแบบให้มาจานใหญ่ แล้วก็แบบเป็น portion ที่ใหญ่มากสามารถสั่งมาแบ่งกันทานกับเพื่อนๆได้เลยค่ะ
Afraid to drown in memory. The flickering light casts shadows on the concrete. But you don't have to worry.
มาค่ะที่ที่ 2 ของทริปเชียงรายของเรานะคะ เรามาอยู่กันที่วัดร่องเสือเต้นนะ ที่นี่นะคะ สมัยก่อนสักประมาณ100 ปีก่อนนะที่นี่เป็นวัดร้างนะแล้วก็ตรงเนี้ยนะคะ ชาวบ้านนะเขาจะเห็นเสือเนี่ยมากระโดดอยู่แถวเนี้ยนะเขาก็เลยตั้งชื่อตรงนี้ว่าร่องเสือเต้น แล้วพอหลังจากนั้นนะทุกคนเขาก็ <laughs> จริงนะจริงนะตามประวัติอ่ะแล้วสมัยก่อนอ่ะแถวเนี้ยเขาไม่มีวัดทำให้แบบชาวบ้านอ่ะต้องไปหาที่ทำบุญไกลๆเนาะเขาก็เลยมาสร้างที่เนี่ยให้เป็นวัดแล้วก็เรียกว่าวัดร่องเสือเต้นค่ะนี่เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในวัดนี้เป็นสีน้ำเงินสวยสุดๆไปเลย แค่ซุ้มทางเข้าก็สวยแล้วอะตรงเนี้ย เดินมาด้านหลังก็สวยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมาวัดร่องเสือเต้นอย่าลืมเดินให้ทั่วนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเที่ยงนี้นะเราจะมากินข้าวกันที่ร้านข้าวซอยร้อยปีสูตรตาหงนะคะร้านนี้เขาว่าเป็นแบบข้าวซอยโอมากาเสะด้วยนะน่าสนใจมากๆเลย ข้างในค่ะ น้องนอนสบายมากๆ
ค่ะก็สำหรับตัวร้านข้าวซอยร้อยปีสูตรตาหงอันเนี้ยนะคะเราก็จะต้องมีการจองเข้ามาก่อนนะคะซึ่งมันก็จะมี3รอบด้วยกันรอบแรกจะเป็น11โมงครึ่งแล้วก็รอบที่2เป็นเที่ยงครึ่งแล้วก็รอบที่3เป็นบ่ายโมงครึ่งนะคะถ้าไม่จองมาอาจจะไม่ได้เข้ามากินนะคะซึ่งความพิเศษของร้านเนี้ยก็คือเขาจะเสิร์ฟข้าวซอยเป็นลักษณะของโอมากาเสะนะคะก็คือเขาจะมาเสิร์ฟมาเป็นทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างแล้วเขาก็จะเข้ามาถามเราในทุกๆเมนูว่าเมนูถัดไปเนี่ยเรายังอยากจะรับทานอยู่หรือเปล่าถ้าอิ่มแล้วก็คือจบได้นะคะก็เดี๋ยวเราลองมาดูว่าวันนี้เราจะกินไปได้กี่จานกันค่ะ
ใบเตย เก๊กฮวย ตะไคร้ ดอกมะลิ ชะเอม กุหลาบ แล้วก็หอมหมู
อย่างแรกที่เขาเอามาเสิร์ฟนะคะ ก็คือจะเป็นชานะ สีเขียวคือชาม่วนใจนะคะ แล้วก็สีแดงอ่ะคือชาเลือดมังกรนะ สีแดงเนี่ยจะเป็นชาร้อน เดี๋ยวเรากินหลังจากที่กินข้าวซอยเสร็จนะคะ จานแรกนะคะ ก็จะเป็นข้าวซอยนะ เขาก็จะให้เราเลือกว่าจะเอาเป็นข้าวซอยเนื้อ หรือว่าข้าวซอยหมูตุ๋น หรือว่าจะเป็นไก่ตุ๋นก็ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวตอนนี้เรารอเชฟมาอธิบายวิธีการทานวิธีการปรุงค่ะ กินข้าวซอยเสร็จนะคะ เขาบอกว่าต้องดื่มชาเลือดมังกรนะ
หอม
หอมมาก ไม่เคยกินอะรสชาติแบบเนี้ย
กลิ่นข้าวซอยมาถึงประเทศไทยไหม
จานต่อมานะคะ เป็นสลัดเชียงตุงนะ จานนี้จะแบบเป็นพวกผลไม้แล้วก็ผักนะคะ เหมือนตั้งใจให้เรามาล้างปากหลังจากที่กินข้าวซอยเสร็จนะคะ
เพราะเขาบอกว่าไม่อย่างนั้นน่ะกลิ่นข้าวซอยจะอยู่ในปากเราเป็นวัน
อ๋อ ถ้าไม่ล้างใช่ไหม ถ้าไม่ล้างปากกลิ่นข้าวซอยเนี่ยจะอยู่ในปากเราไป1วันทุกคน
ใช่เขาบอกแต่ก็ไม่เคยพิสูจน์นะ
<laughs> มากินสลัดกันต่อค่ะ
เออเหมือน
นะคะจานถัดมานะ
เอาลูก
เป็นน้ำเงี้ยวเชียงตุงนะคะ ซึ่งเขาจะไม่ผสมเลือดในน้ำแกงนะ แล้วก็เดี๋ยวให้เราเริ่มทานจากเส้นนะคะ แล้วก็ค่อยไล่ไป แล้วก็จานถัดมานะคะ เป็นไส้อั่วกับน้ำพริกหนุ่มค่ะทุกคน นี่ เขาจัดจานเสิร์ฟมาน่ารักมากๆเลย มีแคบหมูมาด้วย จานถัดมานะ เรายังไม่อิ่มมาต่อกันที่แกงฮังเลนะคะ ก็จะเสิร์ฟมาคู่กับข้าวสวยแล้วก็ผักเหมือนเดิมค่ะ ของหวานมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นไอศครีมลิ้นจี่ฝรั่ง แล้วก็อันนี้เป็น
เอออันนั้นอยากกิน
กะทิ ราดด้วยโฟมกาแฟ แล้วก็เป็นวุ้นค่ะ ของหวานน่ารักมาก ดูน่ากินอ่ะ
อืม
เราก็ปิดท้ายเป็น โฮจิชะค่ะ งาคั่ว
กะทิลิ้นจี่
โอเคค่ะ สำหรับข้าวซอยร้อยปีนะคะ ที่เป็นการเสิร์ฟแบบโอมากาเสะนะ สรุปเราได้ทานไปทั้งหมด 5 อย่างนะคะ ก็คือข้าวซอย สลัดนะ น้ำเงี้ยวเชียงตุง ไส้อั่วนะคะ แกงฮังเล แล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวานนะคะ เบ็ดเสร็จประมาณนี้เนาะ คือที่เนี่ยจุดเด่นเขานอกจากจะเป็นการเสิร์ฟแบบโอมากาเสะที่มาเรื่อยๆแล้วนะคะ ยังอยู่ที่วัตถุดิบ แล้วก็ความใส่ใจในการเสิร์ฟการทำอาหารของเขานะ เขาจะไม่ใช้พวกแบบวัตถุดิบที่ไม่จำเป็นเลยอะทุกคน อย่างเช่นแบบน้ำตาล หรือว่าแบบสิ่งปรุงแต่งต่างๆอ่ะ เพราะฉะนั้นรสชาติอาหารของที่เนี่ยมันก็เลยดูเป็น feel แบบธรรมชาติ มีความ original มากๆเลย แนะนำเลยค่ะ เป็นการเปิดประสบการณ์การรับประทานอาหารเหนือแบบใหม่ ดีมากๆเลย มาต่อกันที่เรียวกังคาเฟ่ค่ะ นี่ ร้านจะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบดังมากเลยนะ สมัยก่อนที่มีน้องโตโตโร่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราหาน้ำหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินไปดูโตโตโร่กันนะ ฟึบ เมนูนะคะก็จะมีทั้งแบบชามัทฉะกาแฟต่างๆนะคะ แล้วก็พวกเครื่องดื่มสไตล์สดชื่นสดชื่นก็มีค่ะ แล้วก็พวกเมนูก็จะมีพวกข้าวด้วยนะคะ เป็นแบบข้าวแกงกะหรี่อะไรอย่างนี้นะ สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ โอ้เจอน้องตัวใหญ่มาก หลับครับ เฮลโหลน้องครับ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ นี่นะคะ เสร็จจากฝั่งคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามเข้าไปที่ฝั่งฟาร์มนะคะ ข้างในก็จะมีโตโตโร่อยู่นะ เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายรูปกับ signature ของที่นี้นะคะ น้องโตโตโร่ตัวใหญ่อยู่ตรงนั้นนั่นเอง ตึง น่ารักเนอะอยู่กลางป่าเลยอะ โตโตโร่ นี่เดินมาถึงน้องโตโตโร่แล้ว ตรงนี้ที่แม่กำลังถ่ายรูปอยู่นะ น่ารักเหมือนเดิมเลย ตรงนี้คือดูแบบชิลมากแล้วก็ ช่วงนี้คนไม่เยอะแล้วอะที่เนี่ย แต่จะบอกว่า feel มันยังดีอยู่เลยทุกคน มันดูเป็นคาเฟ่เชียงรายที่แท้ ควรมานะ เติมพลังกันที่คาเฟ่เรียวกังเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากันที่วัดร่องขุ่นทุกคน ใครมาเชียงรายก็ต้องมาแวะนะคะ ที่นี่นะเป็นวัดที่สร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยนะ แล้วก็สร้างมา 26 ปีแล้ว แล้วก็เขาก็จะยังสร้างต่อไปเรื่อยๆนะคะ ภายในคือแบบอลังการมาก ไม่เคยเห็นวัดที่ไหนในไทยคือแบบอลังการขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอ้ดู detail ดิ detail ตรงทางเดินอะ ยังขนาดนี้ นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินผ่านนรกภูมิเข้าไปที่ดินแดนสุขาวดีกัน ชาวพุทธอย่างเราเดินข้ามไป สวยมากทุกคนแนะนำให้มาช่วงที่แบบช่วงกลางวันนะ ช่วงมีแดดอาจจะยิ่งสวย มุมตามซอกวัดอะไรอย่างนี้ก็สวยนะคะทุกคน มันเป็นสีขาวอะถ่ายรูปมาสวยมากๆเลย นี่ก่อนออกจากวัดนะคะ ก็จะมีร้านขายของที่ระลึกด้วยนะ อุ้ย อันนี้น่ารักอยู่นะ ใครเป็นแฟนอาจารย์เฉลิมชัยก็ติดไม้ติดมือหนังสือกลับบ้านได้ค่ะ นี่ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิป 5 พิกัดกินเที่ยวที่เชียงรายของเราก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคลิปเชียงรายยังไม่หมดแค่นี้นะ รอติดตาม EP หน้านะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจให้ NonNunNee ด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ